ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาหลับตาเบาเาพอสบายสบายหลับตาเบาเาพอสบายสบายให้สังเกตให้ดีว่าได้ทำตามนี้หรือเปล่า หับตาเบาเบา,เบาพอสบายสบายคือหลับอย่าบีบตาอย่าเม้มตาเหมือนปลืลือตานิดๆถ้าตรงนี้ได้ตรงอื่นก็ง่ายแล้วพอเราหลับตาเบาเบาสบายสบาย กล้ามเนื้อบนใบหน้าก็จะผ่อนคลายมันไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียดก็ปลอยทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนงร่างกายผ่อนคลายไปด้วยไปทั้งเนื้อทั้งตัวบาไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือลำตัวขา ถึงปลายนิ้วเท้ามันจะผ่อนคลายไปทั้งหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเมื่อเริ่มต้นได้ถูกต้องที่การหลับตานี่สำคัญนะลูกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยาฟังผ่านเพราะได้ยินทุกวันทุกครั้งทุกอาทิตย์เราเลยมองข้ามไม แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเวลายิ่งมีน้อยอยู่แล้วนะและความตายไม่มีนิมิตหมายเพราะนั้นทำให้มันถูกหลักวิชาซะจะได้เข้าถึงเร็วๆจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราเราจะได้อบอุ่นใจมั่นใจสุขใจ แล้งานอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างบาร,รมีเราจะได้ทำกันต่อไปอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการสร้างบาร,รมีเพราะนั้นเริ่มต้นต้องให้ถูกต้องนะลูกนะแล้วก็รวมใจมาไว้กลางท้องกลางกายของเราคือทำความรู้สึก มันในกลางท้องเรานะมีดวงใสใสมีดวงใสใสใสเหมือนกับเพชรเหมือนกับจกคันช่องสอง้อนหน้าบ้างมันหน้าบ้างกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกะยะสิทธิ์ที่เจริญในแล้วเป็นอย่างดี แล้วก็เนึกให้ต่อเนื่องกันไปอย่างสบายๆจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังไปด้วยก็ได้ประคองใจไปให้ใจอยู่กับบริกรรมทั้งสองมันจะได้ไม่ฟุง้ง ไปคิดเรื่องอื่นซึ่งการฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนี่มันทำให้เราไม่เจอความสุขติดแท้จริงกายมันก็นไปเบาใจก็ไปเบามันจะกายก็จะทึบตืดตตันตันขับแคบอึดอัดไม่ขยายเป็นวิธีที่จะทำให้กายเบาใจเบาขยาย ต้องเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยหลักเป็นอยู่ตรงนี้เราสังเกตดูคำสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่จะที่ท่านสอนให้คลายความผูกพันจากสังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณคลองบางไม่มีวิญญาณคลองบางอุปรสรรปัจจุบันก็คือสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนั่นแหละ นำมาทำบางอะไรพวกนั้นให้ใคลายความผูกพันอย่าไปยึดมั่นถือมัน่นผูกพันกับมันมากนกเพราะไม่เกิดประโยชน์อันใดกายก็ไม่เบาใจก็ไม่เบาพยายก็ไม่ขยายแสงสว่างภายในก็ไม่เห็นก็จะดำเนินชีวิตได้ไม่ถูกต้อง นั้นเราจะสังเกตคำสอนดูสิสอนทบทวนสิ่งของดูตั้งแต่ร่างกายเราออกไปจะเอาจากข้างในออกไปข้างนอกก็ได้หรือพิจารณาข้างนอกกับมหาข้างในก็ไดีข้างในแล้วก็ดูกายของเราเป็นเกณฑ์ผมขนเล็บฟันหนังทั้งเนื้อทั้งตัวมันก็จะเสื่อมจะพุจะพังลงไปไม่ว่าจะ่อบแซมส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ ร่างเสริมขึ้นมามันก็ผุก็พังแปลว่ามันไม่ยั่งยืนไม,ม่คงทนลวนไปสู่จุดสลายจึงต้องคลายความผูุพันร่างกายของเราเป็นอย่างนี้เสื้อผ้ารองเท้าแว่นตาปากกาเครื่องประดับเพชรพลอยก็เหมือนกันแหละผุพังนี่ก็เียว่นนึกจากข้างในไปข้างนอก มาที่บ้านแล้วบ้านเลยจากเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้อะไรต่างๆแล้วนั้นสี่ในตัวเราออกไปมันกพังนะบ้านเอ้ยรถเอ้ยทรัพย์สินเงินทองลัวบ้านเพื่อนผ่านรถหน้าผ่านก็ขยายไปเรื่อยๆกระทั่งทั้งหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศนานาชาติตุนโลกจักรวาลต่างๆผูกพังหมดท่านสอนในคลายความผูกพันเพราะว่าไปนึกถึงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อาจายไปวนๆอยู่สิ่งที่มันไม่เป็นสาระแก่นสารไม่เกิดประโยชน์อะไรวนๆมันก็หมดไปชาติหนึ่ง แล้วไปนึกถึงสิ่งเหล่านั้นทึ่มันอยู่ข้างนอกตัวเราใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยกายมันไม่เบาใจไม่เบาไม่โล่งไม่โปรไม่เบาไม่สบายไม่ขยายไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นดวงธรรมไม่เห็นกายในกายไม่เห็นพระรัตนตรัยในตัวนั่นแหละท่ท่านสี่สิบห้าภาษาท่านก็สอนวนๆอยู่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ ะมาลงตรงนี้เกิดขึ้นทางอยู่เสื่อมสดายเป็นธรรมดาเป็นอน,นดิจังทุกขงังอนตตาคนบนอย่างนี้เพราะเรานึกจิงนี้บ่อยๆเนี่ยก่อนนั่งนาทีเดียวมันก็นึกจบแล้วว่าทั้งหมดผูกพังแม้แต่ร่างกายเราเพราะนั้นอะไรก็พังหมดก็จะได้คลายรัใจใจคลายความผูกพันจากภายนอกซึ่งหลักใหญ่ๆก็มี สิ่งที่มารวมกันเป็นก้อนเป็นรูปเป็นร่างก็เรียกรูปเสียงมังกรินมังรถมังสมบัติมังธรรมลมอะไรต่างๆเหล่านั้นจะเรียวกว่เาเบญจกามคุณพอละคลายความผูกพันแล้วนั้นมันก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมาหยุดนิ่งนิ่งหยุดภายในพอหยุดนิ่งหยุ่ภายในถูกส่วนเขา้า ความสว่างมันก็เกิดรุ่งอรุณแห่งการเดินทางเข้าไปสู่ภายในแสงสว่างภายในก็เรืองรองสว่างสวัยขึ้นใจก็จะใสไปเรื่อยๆใจใสนี่มันมาเพราะความรู้สึกที่ใสๆคือเกลี้ยงเกลาจากสิ่งที่เป็นมล,ลทิน เป็นบาปอากุศลธรรมเราจะรู้สึกเหมือนเราได้หลุดล่อนออกจากสิ่งที่ผิดพลาดผ่านมาอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องไปสารภาพบาปแลรกับใครเนี่ยรู้สึกบาปกรรมอะไรต่างๆมันจะถูกถอดออกไปเมื่อใจมันใสมันหยุดมันนิ่งมันใสมันสว่าง แล้วมันก็จะเห็นไปตามลำดับยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้งแล้วก็เกิดพลังในการสร้างความดีใจก,ก็จะละเอียดลุ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดก็ยิ่งบริสุทธิ์บริสุทธิ์จนกรทั่งเราเห็นความบริสุทธิ์ของใจเป็นดวงใสๆปรากฏเกิดขึ้นตรงกลาง เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ที่เลยความรู้สึกว่าบริสุทธิ์จะเห็นแจ้งมาออกความบริสุทธิ์ของใจเป็นอย่างนี้จะเป็นดวงใสที่ประกอบจะเห็นจาคิดรู้รูมเป็นดวงเดียวกันซ้อนกันอยู่ใสนี่ความรู้สึกว่าหลุดล่อนจากบาปเนี่ยมันจะ เกิดขึ้นไปสารภาพไปไหนมันก็ไม่หมดหรอกไปลำพึงลำพันธ์ใครช่วยเราไม่ได้นอกจากเพ้อเพ้อฝันฝันกันไปเลื่อนลอยตามสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้ทีนี้มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเราและเรารู้สึกขึ้นมาเองด้วยเพราะมันบริสุทธ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราก็หลุดล่อนไปเรื่อย เหมือนมะขามนะเน่ยเนื้อกับเปลือกไม่ติดกันเลยเหมือนเงาะเงาะที่เรารับประทานเนะ่เนื้อกับเปลือกไม่ติดกันอันนี้กับมันกับันร่อนจากใจไปยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดแต่บางทีก็มาสะดุดตรงนี้คือเราหยุดนิ่งเลยในระดับหนึ่งฟุ้งก็ไม่ฟุ้ง แต่มันไม่มีอะไรใหม่ๆม่าให้ดูนะไม่มันนิ่งเฉยเฉย,ยเหมือนจระเข้กบดานอนะไรเงี้ยะต,ตื๊อตันนั่งกับเราเรามีความตั้งใจมากเกินไปนะมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอะไรเกินไปความอยากจะเห็นเราเขาจะใช้ตอนก่อนนั่ง แต่เวลานั่งนีก็ใช้ความหยุดหยุดความอยากอยากเป็นสมุทัยให้เป็นบอกเกิดแห่งความทุกข์แม่อยากจะเห็นธรรมะกระตามซึ่งจิตเป็นกุศลธรรมแต่เจือไปดยโมหะคือความรู้ที่มันยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสบการณ์ภายในจึงไม่มีอะไรใหม่ให้ดูเพราะเรามีความอยากเข้าไปเจืออยู่ โดยไม่รู้สึกตัวเพราเรารู้ว่าแต่เห็นธรรมะแล้วดีเดี๋ยวไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ไปศึกษาเรื่องราวอะไรต่างๆของพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านไปรู้ไปเห็นได้เราเลยอยากได้มากเกินไปเพราะอยากทแท้เนี่ยทำให้แย่อยู่ทุกวันนี่แหละมัรต้องหยุดอย่างเดียว ไม่มีอะไรใหม่หรือแม้มีอะไรใหม่ก็ยังหยุดเฉยๆไม่มีอะไรใหม่ให้เราดูแล้วก็นิ่งเฉยๆก็ช่างมันไม่ได้แปลว่าเรานั่งละศูนย์เปล่าเสียเปล่าไม่ก้าวหน้าหนังคิดไปเองทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่งความบริสุทธิ์จะถูกสั่งสมไปทีเล็กทีละน้อย จจะถูกขัดเกลากรองแล้วก็กลั่นให้ใสขึ้นสมาธิก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเหมือนปลวกที่ขนดินขึ้นมาก่อเป็นจอมปลวกเวลาลดน้ำที่โคนต้นไม้ต้นไม้จริญขึ้นทุกวันแต่เราสังเกตไม่ออกมันมันโตขึ้นมาละเซนหรือสองเซนหรือไม่ถึงเซนอะไรอย่างนี้ แต่เผลอไปเดียวๆมันก็มีผลให้เราได้ชื่นใจในลิมรสการทำสมาธิภาวนาก็เหมือนกันเรามีหน้าที่คือหลับตาเบาๆพ่อนคลายสบายรักษาใจหยุดให้หนึ่งเฉยอย่าไปคำนึงถึงการเห็นหรือไม่เห็นเกินไปอย่าไปคำนึงวัน ต้องสว่างมันไม่ควรมืดเรามีนาทีหยุดหยุดไปกระทั่งใจจะถูกส่วนไปเองคำว่าเองนี่ไม่ได้ไปแปลว่าเราไปทำให้มันเกิดขึ้นมันจะถูกส่วนไปเองแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆจนเป็นภาษีจนยำนานตอนนี้เราทำให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ในขั้นตอนนี้เรายังไม่จำนานยังจับจุดไม่ได้เราก็ยังทำไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าไม่ได้อย่างถาวรตลอดกาลนานก็ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงเราก็ต้องปรับอิธีการนึกทบทวนคำแนะนำอะไรต่างๆที่ผ่านมาที่เราฟังผ่านๆไป หรือจําได้ชั่วคราวพอถึงเวลามปประสบการณ์อย่างนี้จริงๆแล้วเราลืมอดจะลุ้นเร่งเพง่งจ้องไม่ได้แล้วก็ต้องรีบแก้ไขเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อันใดที่เราจะทําอย่างนั้นก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่อย่างง่ายๆทําใจให้เหมือนเด็กๆดกอินโนไม่ได้คิดอะไรเลย ให้เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ฝึกการหยุดใจไปนิ่งนิ่งเรา่าไปปฏิเสธประสบการณ์ภายในในทุกๆประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นเกิดเราก็ต้องชื่นบานอยู่ตลอดเป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์แม้ความมืดภายในหรือไม่มีอะไรใหม่มาให้ดูหยุดก็นิ่งอย่างเดียว เชื่อเถอะนะลูกนะเพราะคำนี้เปรียบคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพบุตีสดจันทัโรผู้คนบอบวิชาธรรมกายทั้งกลาวเอาไว้ซึ่งถอดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระบระมศาสดาระสมณะหยุดแล้วในที่นี้หยุดใจภายในไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวของกายเก็ะจะนั้นนี่งตัองหยุดอย่างเดียวนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเรานั่งอย่างนั้นไปก่อนให้มีปิติสุขกับการนั่งให้มันถูกหลักวิชาเดี๋ยวก็เห็นเองเพราะสิ่งที่เราอยากจะเห็นมันมีอยู่แล้วทำถ,ถูกหลักวิชามันก็เห็นความสุขกับการเห็นอยู่ในกรรมมือเรานะ ขอเพียงให้นั่งหลับตาทำาไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละเดี๋ยวเราจะมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นบนเส้นทางธรรมเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่เงินซื้อไม่ได้ไม่มีอะไรจะมาเปรียบปานได้เป็นความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่ไม่พยองแต่ว่าเยือกเย็ยนสุขใจ เบิกบานใจและก็มีแต่ความรักระหว่างดีต่อเพื่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งปวงเพราะนั้นฝึกตรงนี้ให้ไ,ได้ฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกให้ใจใสๆโดยเฉพาะาภาคบ่าย,ายเย็นๆนี้ขรามีกิจกรรมที่เป็นทางมาแห่งบุญใหญ่ของเราแห่งมาหากุศล จะเกิดขึ้นกิจกรรมนี้เกาเรียกว่าวัยาวัจจำัยเป็นหนึ่งในบุญยกริยาวัตุสิบระัการซึ่งเราไม่ควรตกบุญนี้เลยคือการทำความสะอาดบริเวณที่เราจะไปเทลีนคอนกรีตในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกหยุดใจนิ่งให้ใสใสปรับให้มันถูกหลักวิชาเนี่ยเนี่ยทบทวนตั้งแต่ปิดเปลือกตาเพราะหลับตาเป็นมันต้องเห็นภาพภายในไม่เห็นเป็นไม่มีไม่เห็นเป็นไ,ไนปนไ,ได้อย่างไรมันมันเป็นไปไม่ไดนะ้ถ้าหลับตาเป็น หลับตาเป็นผ่อนคลายสบายหยุดใจนิ่งเฉยๆหลักการก็มีแค่นี้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปมีความมืดให้ดูก็ดูไปมีความสว่างให้ดูก็ดูไปมีภาพอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเฉย,ยๆเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นคือไม่มีความคิดเลย แปลว่าเรากำลังเรียนแบบนักเรียนอนุบาลไม่ใช่นักศึกษาปริญญาเอกที่กำลังวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ภายในเพื่อทำวิทยานิพนธ์ไม่ใช่เรายังไม่ถึงตรงนั้นเราอยู่ในระดับที่ว่าฝึกหยุดให้มันเป็นในขั้นของอนุบาลและอนุบาลของชีวิตนี้ระหยุดเป็นแล้วถือว่าจบหลักสูตรได้ดอกเตอร์ เขาหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้ทุกสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากศึกษ,ษาเรียนรู้อะไรต่างๆเหล่านั้นนี่ใช่วิชาชีวิตนี่เนี่ยสำคัญมากที่เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ยิ่งก่าสิ่งอื่น,ส,นสิ่งอื่นแค่เป็นเครื่องอาศัยของเราชาว่วคราไปรเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแหละ แล้วก็พัดพลากันไปไม่เราพัดพลาดจากสิ่งเรานั้นสิ่งเรานั้นก็พัดพลาดจากเราไปก่อนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนี่เป็นปกติธรรมดาของชีวิตในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาแม้ในชาติปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันทําอย่างนี้แล้วใจจะใสไม่ผูกพันกับสิ่งใดมันจะหยุดจะนิ่งอย่างเดียวและอย่างดีด้วย หยุดนิ่งอย่างเดียวและหยุดอย่างดีที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุขภายในยืนยันพุทธพจน์ที่ว่านาัตสันติปรังสุขขังได้เป็นอย่างดีเลยประสุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งเป็นไม่มีเพระดันฝึกตรงนี้นะจจะฝึกไปทุกอริยบท นั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งลิ้มรสขับถ่ายเอ็กซ์ไซส์อะไรก็เราก็ทําไปทําไปจนกระทั่งติดเป็นนิสัยมันจะไม่ได้กให้มันรู้ไปน่าจะคนบ้ากับคนไม่ได้ทําปัญญาอ่อนเท่านั้นแล้วเราก็สูญเสียระบบประสาทในการรับรู้คนตายแล้วทําไม่ได้ เรายังมีทุกอย่างที่สมบูรณ์หมดทั้งร่างกายและจิตใจเรามีโนฮามีวิธีการความรู้ที่ยิ่งใหญ่เรามีศูนย์กลางกายเรามีใจเรามีประสบะการณ์ภายในที่รอคอยเราอยู่และเราก็ได้ยินได้ฟังเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝฟันวิทยาได้มาแบ่งปันประสบะการณ์ภายในเปิดเผยเราได้รับทราบ ทั้งกระหัตและบรวชิตทุกเพศทุกวัยนะได้ยินได้เห็นจนเจนตาคุ้นหูอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องได้อย่างแน่นอนไม่ได้ไม่มีเพราะนั้นพยายามฝึกไปนะลุงนะในทุกอริยามดในทุกสถานการณ์ดินอากาศฟ้ามจะเป็นยังไงกระชังมันเราจะเป็น,เป,นเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น,นคงได้ยากแต่ว่า เรามาปรับที่ใจของเราให้สามารถอยู่เหนือในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นได้และจะมีสุขเหมือนจุดเย็นในกลางเตาหลอมนั่นแหละจะมีความเย็นกายเย็นใจสบายอกสบายใจซึ่งเป็นต้นทางที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวในดังนั้นก็ฝึกกันไปเรื่อยๆการหยุดใจเนี่ย ถ้าเราไปเชื่อมบุญเก่าที่เราทำผ่านมานับพบนับชาไิ่ถทวนไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญปานกลางบุญน้อยบุญอะไรในบุญยักเรียวัตถุ10บประการหรือในบารมีสามสิบทัตอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะมาเชื่อมกันเป็นโดงบุญที่หนาแน่นที่จะไปตัดลอนวิบากกรรมวิบากมาในมันหมดสิ้นไป หนักเป็นเบาเบาเป็นหายในหลายหลายวิบากกรรมที่เป็นผังสำเร็จติดตัวเรามาขบุญนี้ก็จะได้ไปตั้งผังใหม่หรือผังเก่าตั้งผังใหม่ออกแบบชีวิตให้เรามีรูปสมบัติทรับสมบัติคุณสมบัติที่สมบูรณ์กว่าในภพนี้ชาตินี้ ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเราในภพชาติต่อไปแม้บุญนี้จะเชื่อมสายสมบัติในปัจจุบันเนี่ยที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่ไอ้มาติดอยู่ที่กลางกายเราจะได้ไปดึงดูดทรัพย์าบมาให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานการศาึกษาเราเรียนแะ้วในทุกสิ่ง ุกโศกโรคภัยแรงต่างหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายมันก็จะดีทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเพราะนั้นฝึกกันไปนะลูกนะเวลาที่เหลืออยู่นี้ลูกก็ประครับประคองใจไปฝึกไปให้หยุดนิ่งอย่างเบาเบาสบายสบายตามที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้นนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ